มีทางบ้านถามมาว่า วิบากกรรมอะไรทำให้ถูกเข้าใจผิดคะ เช่นเรามีเจตนาที่ดี แต่มีคนที่เข้าใจผิด หรือเจตนาร้ายไปยุแยงให้คนที่รักเราก็เข้าใจผิดไปด้วย คุณโยมในโลกนี้เนี่ยสิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เป็นปกติเลย สาเหตุสำคัญประการนึงเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีบางอย่างที่ไปกระทบต่อความภูมิใจในตัวเองของเขา ไปขัดผลประโยชน์ของเขา เขารู้สึกว่าการดำรงอยู่ของเราเนี่ยคุกคามต่อความมั่นคงในตัวเขา ก็เลยเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมา หรือบางทีก็เป็นการที่เขาได้ข้อมูลผิดมาอีกทอดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้ว เราอย่าไป หมกมุ่นกับเรื่องนี้ หรือว่าอย่าไปท้อถอยเสียอารมณ์ เพราะเรื่องนี้ยกใจเราให้สูงขึ้น มองเห็นความจริง แล้วก็แผ่เมตตาเยอะๆ ทำในสิ่งที่ดีต่อไป ไม่สู้ ไม่หนี ทำดีเรื่อยไป สุดท้ายความจริงก็ปรากฏเนี่ยทองแท้ไม่กลัวไฟ คนที่รักเราสุดท้ายเขาก็จะเข้าใจ และความเข้าใจก็จะขยายวงกว้างออกไป แก้ปัญหาอย่างนี้เนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ก่อเวรเพิ่ม จะเป็นการแก้ปัญหาที่ดี อย่างที่โบราณท่านบอกว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร เหมือนกับเราก็เสียเปรียบเขามายุยงใส่ร้ายเราไปเรื่อย แต่เราเองตั้งมั่นในความดีอย่างนี้ สุดท้ายจะชนะอย่างสงบเย็น เจริญพร